มันจะปั้มมาช่วยด้วย
โอ้โห
เป็นยังไงฮะ ไม่ดูจระ ดูสิ ดูยิ่งสนิททะลึ่งใหญ่แล้ว จับคนเดียวไม่พอบี้หัวนมเราซะด้วย
เฮ้ย
ทุเรศ
มึงลองเอาประทัดโยนเข้ากลุ่มนี้ ดูดิจะกรี๊ดไหมเนี่ย
ของใคร ของใครอ่ะ ของเขาเนาะ
ของกู
ของหล่นเก็บเข้ามือหมดเลย
จะทำอะไรคุณวะ ถ้าหากว่าเราไม่เห็นว่าเจ้าเป็นคนแผ่นดินเดียวกับเราคุณทัพเทวัน ป่านนี้หัวจะหลุดจากบ่าไปนานแล้ว ทำอะไรอย่าให้เกินหน้าที่ กลับไปซะ ไปให้พ้น
กลับก็ได้ เพราะยังไง เราก็ไม่สู้ทันอยู่แล้วสอนราม
นี่มันทำไมเนี่ย
อย่าชี้หน้าพี่แบงค์กู ระวัง
แต่ไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
แต่ได้ไหม
หัวเป็นไร
แต่ได้ไหม
หัวเป็นไร
วัยรุ่นครับผม
หาทุกอย่างเนี่ยมึงไว้ผมตรงนี้ได้เลยเหรอ
วัยรุ่นครับ
กลับไปซะ
แต่จำไว้ด้วยนะ สำหรับน้องบู ไถ่แชมป์ไม่ได้ สอนราม อย่าหวังเลยที่จะได้
ได้กันมาตั้งนานแล้ว
เฮ้ย ว่าได้อะไร
ไม่เกี่ยวกันไง
ไม่เกี่ยวกันพูดให้จบเด็ก
งั้นกูฝากไว้ก่อนพวกมึงอะ
เออ
เจอกัน
มันเอาเรื่องให้มีเรื่องแล้วเนี่ย มีเรื่องแล้วเนี่ย
แล้วมึงคิดว่ากูจะสู้ไหมล่ะ กูก็ไม่สู้จะมาเรียกกู
แอคทำไม แอคทำไม ไปเลย
เรายังหมาแดกแฟบ
ยังไงวะ
เห็นไหม
มึงเคยเห็นไหมล่ะกูไม่เคยเห็น
ท่านแม่ทัพเทวัญ คนแผ่นดินของท่าน เห็นเราเป็นเชลย คิดจะทำอะไรกับเราก็ได้อย่างนั้นเหรอ
ขอเดชะ ทั้งหมดนี้มาเป็นความผิดของกระหม่อมฉันคุณทัพเทวันเองพะยะค่ะองค์หญิง การดูแลทหารของกระหม่อมฉันคุณทัพเทวันยังไม่ดีพอ จึงทำให้เหล่าทหาร มาล่วงเกินหมิ่นเกียรติ หมิ่นศักดิ์ศรีขององค์หญิงสุนันทินีได้ ความผิดทั้งหมดนี้ ในเมื่อกระหม่อมฉัน เป็นผู้ก่อ ดังนั้นกระหม่อมฉันเทวัน ก็จะขอเป็นคนแก้เองพะยะค่ะ
เป็นคนแก้ ท่านพูดแบบนี้ แสดงว่าจะรับผิดชอบ
ใช่แล้วพะยะค่ะ ยามใดที่กระหม่อมฉัน ได้พาองค์หญิงสุนันทินี ไปทูลถวายต่อองค์เหนือหัวจักรพรรดิแตกทัพ ยามนั้น กระหม่อมฉันคุณทัพเทวัน จะถือโอกาส ทูลขอองค์หญิงสุนันทินีมาเป็นคู่แต่งงานกับกระหม่อมฉันเทวันเองพะยะค่ะ
หยุดนะ เทพทัพเทวัญ ไฟสูงจะเกินศักดิ์ ไฟรักจะเกินตัว ท่านเป็นใคร และเราเป็นใคร รีบบังอาจ จะแตะต้องจันทรา ท่านพูดแบบนี้
อย่าดุอย่าไม่คืนตังค์นะ
อย่าหลอกกันนะ